ความเดิมไม่ต้องพูดถึงลูกค้าเดิมมากเลยโครเมียมด้านหน้านะยังสวยยังเงานะคะ มาพร้อมกับ ยางนะคะ Bridgestone เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ขอบ 16 นะคะแม็กเดิมนะคะ สวยเดิมจากโรงงานนะแขกนะคะ เปิดได้กว้างมากๆเลย แล้วก็เปิดได้สะดวกสบายด้วยที่เปิดอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ ลูกค้า มีเบาะพิงมาให้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นผ้าแบบพิงนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบหนังนะคะกระบะ liner สวยเลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้สวนทางเลยเพราะว่าไมล์น้อยมากนะคะ ระบบ วิทยุ FM AM USB Bluetooth มีให้ครบนะคะ สวัสดีค่ะอาโบนะคะ อุบลออโต้คาร์อำเภอวารินชำราบจังหวัด Ubon Ratchathani วันนี้นะคะ มาเอาใจสายกระบะ ใครที่ต้องการหากระบะใช้งานนะคะ ลูกค้า ไมล์น้อยรถบ้านอีกด้วยนะคะ เป็นรุ่น ยอดนิยมและเป็นแบรนด์เจ้าตลาดนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Space Cab 2.5 Highlander นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z เกียร์ธรรมดา ความเดิมไม่ต้องพูดถึงลูกค้าเดิมมากเลยโครเมียมด้านหน้านะยังสวยยังเงานะคะ ไฟด้านหน้านะ สวยใสแจ๋วมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้อีกด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ ยางนะคะ Bridgestone เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ ขอบ 16 นะคะแม็กเดิมนะคะ สวยเดิมจากโรงงานนะ แล้วก็ไล่จากบนลงล่างตัวนี้มีคิ้วกันสาดกันแมลงติดมาให้ เป็นของแท้จาก Isuzu เลยนะคะ มีคำว่า All New D-Max นะคะให้นะ ไม่ใช่ติดแค่บริเวณด้านหน้านะ ติดตรงแคปด้วยนะคะ ลูกค้าทั้งสองตอนเลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณด้านข้างตรงบริเวณกระจกนะ โครเมียมคำว่า Highlander นะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นแคปสูงนะคะยังติดอยู่นะคะ เบ้ามือจับนะคะ ติดมาให้นะคะ กันรอยนะ เวลาเปิดรถนะคะ ลูกค้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกเลยนะคะ ตัวสูงก็พลาดไม่ได้นะ ต้องมีบันไดด้านข้าง มาดูความกว้างของแคปกันนะคะ ความกว้างของแคป ปึ๊บ นะคะ แคปนะคะ เปิดได้แบบนี้ Space Cab นะ ถ้าอีซูเรียก Space Cab นะคะ เปิดได้กว้างมากๆเลย แล้วก็เปิดได้สะดวกสบายด้วยที่เปิดอยู่บริเวณด้านนี้นะคะลูกค้า ด้านข้างมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะนี้นะคะ ที่เป็นเบาะหลัง ที่เป็นแบบหนังสีดำนะคะ ลูกค้า มีเบาะพิงมาให้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นผ้าแบบพิงนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบหนังนะคะทำให้เวลาเรานั่งแคปปกติจะรู้สึกแบบปวดเมื่อยนะคะ ตัวนี้ก็มีช่วยได้เหมือนกันนะคะ นั่งได้สบายเป็นแคปที่กว้างเลยแหละนะคะ นี่ข้างในนะคะ ลูกค้าเพดานสวยสะอาดเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถรองรับ ดีเซลนะคะ ในกลุ่มดีเซลได้ทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปี 7 นะคะ หรือว่าดีเซลสุพรีมพรีเมียมหรืออื่นๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะไฟท้ายบริเวณด้านหลังนะคะชัดเจนใหญ่มากๆตัวท้ายนะคะด้านท้ายนะคะสังเกตว่าโคมไฟด้านท้ายนะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะลูกค้าไฟเบรกนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะเห็นชัดเจนเลยนะคะก็ดูความใหญ่นะคะ เกือบกินพื้นที่ของท้ายนี้เต็มเลยนะคะลูกค้า ตัวอักษรโครเมียม Isuzu D-Max นะคะอยู่ครบสวยทุกตัวนะมีกันชนท้ายมาให้นะคะที่เป็นแบบโครเมียมตัวนี้มีโลโก้คำว่า ZDDI ที่บ่งบอกถึงรุ่นแล้วก็เครื่องยนต์ไฟเบรกดวงที่3นะคะอยู่บริเวณหัวเก๋งนะคะมาดู liner กันนะคะลูกค้าว่าสวยแค่ไหนอันนี้เป็นรถบ้านแท้รีวิวให้ดูแบบเดิมๆเลยนะคะรีวิวให้ดูแบบเดิมๆนะกระบะ liner สวยเลยนะคะลูกค้า liner ก็บ่งบอกได้ว่าถ้าเป็น liner ที่เป็นสภาพที่มีรอยขีดรอยข่วนเยอะก็จะเป็นรถกระบะที่ใช้งานนะคะอันนี้สวยนะคะบ่งบอกได้ว่าไม่ใช่รถกระบะใช้งานหนักนะ ดูร่องรอยของน็อตนะคะด้านท้ายนะคะสวยเดิมนะคะเนียบก่อนส่งมอบเดี๋ยวขัดให้แบบสวยๆใสๆนะคะเม็ดอาร์คสวยนะคะไม่มีชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะชอที่นี่เรารับประกันนะไม่มีรถชนพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน 100% นะคะลูกค้า มาเว้ากับจุดขายของรถเลยจุดเด่นของรถคันนี้นะคะด้วยความที่เป็นกระบะนะคะลูกค้า ต้องเป็นรถใช้งานนะคะ ไม่เยอะลูกค้าจะคิดแบบนี้เนาะแต่คันนี้สวนทางเลยค่ะ แต่นี้สวนทางเลยเพราะว่าไมล์น้อยมากนะคะเดี๋ยวโบขออนุญาต สตาร์ทให้ดูนะคะกล้องมาดูตั้งแต่นี้อันนี้เสียบกุญแจจะขึ้นคำว่า key นะคะลูกค้าก็จะเป็นสัญลักษณ์กุญแจว่าเราเสียบกุญแจไปเนาะ ตัวนี้จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะจะขึ้นมาคำว่า Isuzu นะคะ นี่อันนี้เตือนให้เราคาดเข็มขัดนะคะกับเลขไมล์นะลูกค้าเดี๋ยวขึ้นรอสักครู่นะคะตัวไฟตัวที่บอกองศาข้างนอกกับ บอกน้ำมันก็จะเป็นดิจิตอลที่สำคัญเลขไมล์ลูกค้า 75,114 กิโล 75,114 กิโลเท่านั้นเองนะคะด้านหน้านะคะก็ ระบบ วิทยุ FM AM USB Bluetooth มีให้ครบนะคะเรียกว่าเป็นการใช้งานง่ายมากๆสำหรับคันนี้นะคะเพราะว่าแมนนวลสามารถกดได้ง่ายมีการใช้งานที่แบบไม่ซับซ้อนนะไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้นะคะสามารถเก็บสิ่งของได้อีกด้วยนะคะนี่ซ่อนเงินก็ได้นะตรงนี้นะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 สปีดนะคะ เบาะผ้าไม่อมความร้อนนะคะจอดไว้ในที่แดดก็ไม่ร้อนนะคะหลังคาสวยเดิมอย่างที่บอกนะคะไฟมีให้2ตอนนะลูกค้า ถึงจะเป็นแคปนะคะแต่ไฟได้2ตอนนะ เห็นไหมนะคะติดทุกดวงนะคะตัวนี้เป็นที่ใส่แว่นตานะ มีกระจกให้ไหม กระจกมีให้บริเวณคนนั่งด้านข้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูความเดิมของเครื่องยนต์นะคะ มาดูตั้งแต่ฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าจากบนลงล่างเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เม็ดอาร์คสวยนะคะ เรียงตัวกันสวยเม็ดข้าวโพดนะลูกกลมคมเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์ติดมาจากโรงงานยังอยู่นะคะ ลูกค้า อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวกันความร้อนนะคะ เนี่ยจะเป็นตัวกันความร้อน แผงกันความร้อน แผงกันความร้อนเนี่ย balance กันกับตัวเลขไมล์นะคะ ที่บ่งบอกด้วยว่าเป็นการใช้งานน้อยจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเลขไมล์เยอะ แต่แผงความร้อนเกิดการผุยการผุอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะ เลขไมล์ต้องเป็นแสนกว่าต้องใช้งานหนัก แต่อันเนี้ยไมล์75,000เห็นไหมยังตึงเปี้ย ยังสวยอยู่เลยรถ 9 ปีนะคะ ลูกค้า ความเดินของห้องเครื่องนะคะ รอย QC รอยแต้มสี จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ นี่ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI Turbo Intercooler นะคะ เป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมเลย ยอดขายเรียกว่าเกือบเอายอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะ ของ Isuzu D-Max ในตอนนั้นนะคะ ลูกค้า แต่ตอนนี้ก็ยังนิยมอยู่เพราะประหยัดน้ำมันนะคะ แรงบิดแรงม้านี่ได้ถึงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ก่อนส่งมอบนะ เราเข้าศูนย์ Isuzu ให้ลูกค้าแล้วนะคะ เช็คความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นของเหลวอื่นๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบให้ทุกอย่างสามารถเช็คเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ Space Cab 2.5 Highlander ตัว Z เกียร์ธรรมดา ที่อุบลออโต้คาร์นะคะ จัดให้ลูกค้าเพียงราคา 469,000 บาท ได้รถบ้านแท้ 100%นะคะลูกค้า และก็ยังมีดูแลหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์ไปอีก 7 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ ลูกค้าอุ่นใจกันแน่นอนนะคะ ขับรถไปได้ออกรถที่นี่ดูแลกันยาวๆไปเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้สามารถออกรถ0 บาทหรือว่าฟรีดาวน์ได้นะคะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน และจัดรถส่งถึงที่ทั่วประเทศไทยนะคะ สามารถสอบถามเงื่อนไขกันเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่ 063 358 5807 063 358 5807 นะคะ ลูกค้า และโปรโมชั่นวันนี้นะ ออกรถที่อุบลออโต้คาร์รับไปเลยทอง 2 สลึงมูลค่า 17,000 บาทนะ โหโปรนี้ไม่เอาไม่ได้แล้ว ดูแลหลังการขาย 7 ปี 100,000 กิโล ได้รับทองไปอีก 2 สลึงนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอน อย่าลืมสายด่วนติดต่อกันเข้ามาเลยค่ะ
I never thought I'd feel like this. Yeah. I never thought I'd